สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ผมจะมานะครับ cast เกมผีในตำนานนะครับ Death Forest นะซึ่งเกมเนี้ยเป็นเกมที่ถ้าดูจากข้างล่างก็คือ สองพันสิบสี่ แล้วนะก็คือ กี่ปีจะสิบปีแล้วนะครับผมปีนี้ปีที่สิบ สิบปีแล้วล่ะตอนนี้คือไม่รู้ทำอะไรแล้วผมก็เลยเปิดเกมนี้แล้วกันไป อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เสียงแม่งโคตรน่ากลัวเลย อะไรอ่ะ ทุกคนผมกลัวมากเอ้ยผมเงียบไปเปล่าเม้มไปเปล่าเมื่อกี้มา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 เราจะแบบ entertain คนดูไปด้วยนะเดี๋ยวเกมมันจะแบบเครียดไปอะไรอย่างงี้นะครับ ไป ตรงนี้มีอะไรวะเนี่ย อุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเคกูได้เฮ้ยทุกคน เฮ้ยมันจูงยากเกินอ่ะเราทำยังไงวะ แก๊ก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 อย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บแล้วมันหันเร็วมากอ่ะทุกคนคือผมกดค้างนะดูนะมันไปเลยเว้ยแบบไอ้เชี่ยดูดูดิดูดิมันมันเร็วเกินอ่ะโอ้โหเฮ้ยกูไม่อยากไปนั้นแล้ววะ โอ้ทางเดิมด้วยไอ้ชิบหายละคือจอนทางไม่ได้กลัวว่ะเชี่ย กูได้ยินเสียงข้างหลัง กูได้ยินเสียงข้างหลัง
Hi.
เหี้ยอะไรขึ้นดีครับ ทุกคนผมหันหน้าแบบยากมากเลยอ่ะโอ้โหยี่ตัวเขียวอ๋อยังยังยัง เสียงไม้ เจอบ้าน มีบ้านแถวนี้บ้านบ้านมึงน่าเกลียดจังวะ เอาตัวเอ้ย ถึงแล้ววะ ไอ้คอย ไปเจอของ โอเคทุกคน มันมาแล้ว มันมาแล้ว ดูวิ่งนะทุกคน ตกไปได้ป่าวะ ตกไม่ได้หรอ Oh no Oh no Oh no Oh hell no Leave me fucking alone ไม่ใช่ได้วิ่งตามกูไม่หยุดเลยเหนื่อยบ้างเหรอพี่ พี่กูกูจูได้ทุกคนอ๋อมีแบตจะหมดมีแบตจะหมดเนี่ย เดี๋ยวสไลด์สัตว์ เชี่ยกูคิดนะบ้านข้างบ้านด่าแน่เลยว่ะ เชี่ยคนลุกขึ้นอ่ะคนคนลุกคนลุกไม่หยุดเลยอ่ะ เชี่ยกูไม่ส่งเกมผีจริงเชี่ยแล้วแม่งแต่มัน มันก็ไม่น่ากลัวมากหรือหรือเปล่า มีมอไซค์เออผมลืมบอก สินะ ที่ฟันแดงที่หายมึงแดกอะไรไปวะนะน้ำแดงเหรอ ผมลืมบอกจุดประสงค์เกมนี้นะถ้าที่ผมจำได้ไม่ผิดนะคือเราต้อง เก็บของให้ครบนะไอ้ซ้ายล่างเนี่ยเราก็ มึงเลิกตามกูดิแล้วก็เราต้องนะครับไปไอ้ซ่อมมอไซค์เออเราต้องซ่อมมอไซค์ ที่เราก็จะรอดเดี๋ยวมันมี jump scare มันเราตายได้ป่าวะผมอยากรู้อะ เมื่อกี้เห็นของแล้วไม่รู้ขาวๆอะเนี่ยเนี่ยอันนี้คืออะไรอะ คืออะไรอะเสียงน้ำอะเสียงน้ำประปาจุงกิ้งเออเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนแล้วผีมันติดเหรอวะ ทุกคนอาจจะเป็นวิธีก็ได้นะเว้ย แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เราขึ้นไปข้างบนนะให้ผีตามเราก็จุกหลบมันก็จะลงมาไม่ได้อะไรอย่างงี้เราก็จะเป็นแบบปลอดภัยแล้วนั่น what the fuck is that แอร์เกมสมัยสองพันสิบสี่นะมีอะไรเรื่องอะไรแบบไม่คาดคิดให้ได้เจอ ถ้าไปไอ้ฟันเหลืองไปไหนละแดงโทษ ไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยอะไรเต็มฟ้าเลยทุกคนมันคือแบตใช่ไหม เนี่ยบอกแล้วเกมสองพันสิบสี่เอ้ยมีทางตรงนี้ ข้างหน้ามีแบตโอ้แบตจะหมดถ้าแบตไฟฉายหมดไปเกิดอะไรขึ้นวะ แสดงว่าเราอยู่นี่ได้ไม่ไม่ได้นานมากเลยดิเพราะถ้าแบตไฟฉายหมดก็ชิบหายไปข้างหน้าก่อนมันมีอะไรปะวะโอ้ยเหี้ยประตูทางซ้ายมีอะไรอะ เปิดไม่ได้ทุกคน มันตามหลังกูปะวะไอ้เหี้ยฟันแดงอะ ยังนะยัง ยังยังยัง มีเหี้ยอะไรแบบข้างใน
Да ты чё?
ตัวตีเลย เชี่ยเสียงโคตรน่ากลัว อุ้ย กูตกใจหมด เอามันออกมาได้ด้วยเหรอ เราจะโหเหี้ยขนลุกขนพองเราจะไปข้างหลังก่อน แล้วก็ลงมานะเราต้องชูผีแน่เลยผมไม่อยากชูผีแล้วเออข้างในนี้ยังไม่ได้มาเลยนี่หว่า แต่ผมไปเกลียดเขาวงกตมากเลยมันดูน่ากลัวมากเลย เนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วมัน เล่นอะไรยังไงนะรู้แค่ว่าต้องเก็บของไปเลยแหละ ผมจะรีบไปอีกเดี๋ยวฟันฟันแดงตามมาไอ้เชี่ยแม่งกินน้ำแดงเยอะใครมาเส้นไหว้น้ำแดงให้มึงนี่ โอ้ย ทุกคนถ้าผมลงไปอ่ะมันจะตามผมมาแน่ๆเว้ย อ๋อผีมันโง่เว้ย ผีสองพันสิบสี่มันโง่มันข้ามถนนไม่เป็นกูเข้าใจแล้วทุกคน นี่คือคีย์เว้ยมันเหมือนเมื่อกี้มันลงมาจากข้างล่างไม่ได้เอ้ยจากข้างบนไม่ได้นะ เสียงใครเคาะอะไรวะตั้งแต่เมื่อกี้ละ ไปเก็บถ่าน ประแจประแจประแจมันคือประแจถูกไหมตรงนี้ เออ ไม่ใช่เอา ไม่มันมาได้เหรอ น่า ผมไม่เชื่อว่าผีมันจะฉลาดขนาดนั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม ไอ้ยี่มันมาได้ไปมันมาไม่ได้มันติด ถ้าเดินมามันก็จะตามเรามาเว้ย โอ้แบตมันจะหมดอีกแล้วแบตมันเก็บยากอะหรือผมต้องโดดไปเก็บวะ <laughs> ไอ้มันโดดไม่ได้ดิประเด็นอะ กูมีทางเลือกโอ้โหสวรรค์สอนก็เชี่ยนรก สวรรค์หลบไอตัวเมื่อกี้แต่นรกคนกลัวที่แคบเนี่ยไอ้เชี่ยเออกูเก็บเขาวงกต เสียง โหโอ้โหแล้วทางโคตรเยอะคือมึงจะทำทางทำไมอย่างนี้วะไอ ช่างก่อสร้างเนี่ย จะทำให้มันเข้าง่ายๆไม่ไม่ทำวะ ไปได้ไปเนี่ยไปได้ เฮียกูจะร้องไห้วะ มีของเนี่ย อุ้ย เชี่ย เอ้ยมันน่ากลัวมากเว้ยแต่เสียงมันมาอย่าหันไปปะอย่าหันไปปะ แอบแอบไม่เอากูล้อเล่นกูไม่กูกลัวคนดูไม่เอา เว้ยเสียงแม่งมาไม่หยุดเลย แต่ผมไม่ตกใจขนาดนั้นเมื่อกี้ เชี่ยมันยังตามอยู่ตามกูอีกโอ้ อ้าว ไอ้โจ๊กกูโจ๊ก ทุกคนทุกคนทุกคนโจ๊กโจ๊กมันไอ้เชี่ยกูเทพโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไอ้มันวนมาที่เดิมปะเนี่ย เฮ้ยไม่เอา <laughs> มาที่เดิม แบต เฮ้ยเอ้ยมันทางเดิม ตายกู ไอสัตว์วนเสา นี่เสียงมันในตัวฟันแดงอะ ไปทางออกปะเนี่ย อุ้ย no way man I made it to the end hell Anna ทุกคนผม โอ้ mission complete มันไม่ใช่ดีมันไม่มีสาวเยอะถ้ามันปึ้งมานี่กูดุ้งขี้จริงนะเมื่อกี้ ผมได้ยินเสียงตีข้างหลัง ข้างหน้ากูด้วย ไม่อยากเล่นแล้วผมกลัว ตอนนึง โอ้โหกูจะเล่นไงให้ผ่านวะเนี่ยมันไม่น่ากลัวมากนะทุกคนผมว่า ใครอยากลองเล่นเกมผีสมัยก่อนเนี่ยเกมนี้เป็นช้อยที่ไม่แย่นะ มันไม่น่ากลัวขนาดนั้นเว้ย เออยังไม่ลองคราวนี้เลยลองไหมไม่ลองไหม ลองผมตายแน่เลยแต่ตัวหลังมันอยู่ไหนวะ เที่ยผมอยากเก็บไฟฉายว่ะเก็บถ่าน กูได้ยินเสียง มันมีเสียงหลอดไฟด้วยข้างๆมันนี่เออ โอ้โหตาย แม่งมีแต่ทางแคบๆมึงไม่มีทางปลอดโปร่งมาวะทันปลอดโปร่งกูก็โดนอีฟันแดงไล่สภาพมามามาทุกคน ผมจะทำอย่าง อุ้ย กูไปไหนได้บ้างเนี่ยแม่งโดนไล่โดนไล่หมดเลย อีเดี๋ยวคนละกูไม่เอา เดี๋ยวไม่คนน่ากลัวเอ้าชิบหายแล้วทุกคนไล่นะ ไอ้เชี่ยคือผมไปทางไหนแม่งโดนดักตลอดเลย กูต้องทำจำผมต้องแบบ ผมต้องจำทางให้ได้เหรอวะ ที่ของเกมส้นตีนนี่ เฮียผีผีผีฟันแดงสองพันสิบสี่ กูได้ยินเสียงแล้วข้างหลังไปทุกคนเราจะเล่น step เดิมเราเราจะขังไอ้ไอ้ฟันแดงก่อน ตัวที่เราจะขึ้นมาทางนี้เราจะรอสักพักนึงให้มันเดินตามเรามานะ แล้วใครเคาะปึกปึกอยู่ได้ยินไหม ไม่ไม่แล้วเนี่ย เริ่มโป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 นี่นี่นี่ โอ้ยเชี่ย กูตบหัวแม่งเลยใครวะ เอ้ย ไฟฉายเหรอโอ้ my god thank you man thank you bro เหมือนจะเป็นคนดี เราเดินกลับไปดูฟัน ฟันแดงไม่ตามเรามาทุกคน ผมว่าเรา เรารีบมาเราเรารีบเรารีบไปหน่อย เรารีบไปหน่อยไม่เป็นไร ไฟฉายสองก้อนเราใช้คุ้มนะทุกคน เฮียกูไปทางไหนดีก่อนดีวะเนี่ยมาทางนี้โดนแม่งมาอีกฟันแดงอ่ะ ผมไม่อยากไปอุโมงค์แล้วอุโมงค์แม่งโคตรน่ากลัวเลยไอ้เมื่อกี้ก็น่ากลัวตรงนั้นอ่ะ ร้องไห้ปะเนี่ย เนี่ยทางนี้ปะ มันเดินลึกมาอ๋อ ผมไปจำทางให้ได้ จำทาง เตรียมยูเทิร์นเตรียมยูเทิร์นสามสอง อีเชี่ย <laughs> Tyrannosaurus Rex Get away from me leave me alone โอ้โหใจเย็นหนูใจเย็นหนูเดี๋ยวพี่ให้ขนมขนมไดโนเสาร์ไปกินหนูใจเย็นหนูจะว่าไปหน้ามึงเหมือนไดโนเสาร์นะทุกคน ทางไหนวะไอ้เหี้ย ทางนี้ทางนี้ทางนี้จำทางได้นี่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  ทางไหนวะทางนี้ปะซ้ายหรือถูกปะเนี่ย ไอ้โนไม่ไม่โอ้โห ไอ้เชี่ยโคตรเทพ เดี๋ยวอาตัวนี้แหละไอ้เชี่ยคือคนผมอาจจะโบ๊ะบ้ากับมันได้รอบสองไว้ทุกคน get ปะ เสียงที่อะไรฟันแดง โอ้ยข้างหลัง กูจะเดินมาเจอ หลังกูหลังกูหลังกู อีเชี่ยฟันแดง ซ้ายกูฟันแดง โอ้โห no way I made it let's go โอ้โหแม่งไอ้ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยสูมันตามมาข้างนอก กูกูต้องไปข้างนอกในอุโมงค์ต่อ ไปค้าง เรื่องของมึงดิ อ่ะ อยากให้เล่นให้ผ่านผมขอไลค์เยอะๆเยอะไม่เยอะเดี๋ยวรอดูในช่องว่าลงหรือเปล่า อี พี สองกูไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอไป ฝึกก่อนทำใจฝึกก่อน